ก่อนหน้านี้ที่เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวชุดนิวคาร่าในแปลงเกิดปัญหาอะไรบ้างคะแม่
เป็นเชื้อราเป็นเชื้อราใบแห้ง ใบแห้งตายเลย
เป็นเยอะไหมคะแม่ตอนนั้น
เป็นเยอะเป็นเยอะเป็นทั่วหนาเลยเป็นทั้งแปลงเลย
อืม
เหลือเขียวดูเดมั่ง
แล้วหลังใช้ผลิตภัณฑ์ชุดนิวคาร่าเป็นยังไงบ้างคะแม่
มันก็เริ่มแตกมันก็เริ่มแตกเริ่มดีขึ้น ที่ครั้งแรกแล้วก็หางจากที่ครั้งแรกมาประมาณ10
อืม
วัน ฉีดสองครั้ง
ค่ะ ฉีดแปลงนี้ฉีดไปสองรอบใช่ไหมคะแม่
สองรอบ
เดี๋ยวแม่พาไปดูอาการหน่อยเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ หลังฉีดไปสองรอบ
นี่มันก็จะมีมันก็จะแตก เริ่มมันก็จะเป็นอย่างนี้มันก็จะยังมีมั่งเนี่ย ใบแห้งอย่างนี้น่ะ แต่นี่มันก็เริ่มแตกเริ่มแตกเริ่มดีเนี่ย
แต่ใบใหม่ไม่เป็นเลยเนาะแม่เนาะ
ใบไม้ไม่เป็นเลยมันก็ยังมีเป็นจุดๆมั่งแต่ก็หายได้ก็ไม่น่า จะหายได้ไงที่เป็นน่ะ แปลงอื่นเขาเป็นกันแต่แปลงนู้นน่ะเป็นเยอะเลยนะ
อ๋อ ก็คิดว่าจะไม่หายแล้วแต่ถ้าหายได้ใช่ไหมคะแม่
หายได้
แล้วแปลงรอบข้างเป็นยังไงบ้าง
แปลงรอบข้างแปลงนู้นนู่นไม่ปล่อยไม่ได้ข้าวแทบจะไม่ได้ข้าวเลยมั้งน่ะแปลงนู้นน่ะ
อืมแปลงนั้นไม่ได้ฉีดใช่ไหมคะแม่
ไม่ได้สีเขาใช้ไรก็ไม่รู้เขาน่ะเขาฝังเอาในเน็ตน่ะ
อืม แต่ของเราพอใช้นิวคาร่าก็เห็นผลเลย ค่ะแล้วแปลงข้างเคียงมีมาถามบ้างไหมคะว่าใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้เขาก็มาถามกัน
อืม
เขาก็มานั่งรู้เขาก็มาถามอ่ะ